หนุ่ม แอฟ และชมพู่ ยื่นมือช่วยเหลือ อดีตนางแบบดัง หลังผันตัวเป็นแม่ค้าขายข้าวต้ม หลังจากอดีตนางแบบสาวชื่อดังยุค เก้าสิบ จอยติตัส ผันตัวเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มและโจ๊ก แต่เพราะพิษโควิด สิบเก้า จึงส่งผลกระทบกับชีวิตอย่างหนัก ซึ่งจอยก็เปิดเผยถึงเรื่องนี้ว่าไม่อายเพราะเป็นอาชีพสุจริต และอยากช่วยเหลือตัวเองกับครอบครัวโดยไม่ต้องพึ่งพาใครโดยล่าสุดจอยได้มาร่วมรายการ 3 แซ่บทางช่อง สาม โดย สาม พิธีกร ชมพู่อารยา แอฟทักษอร และหนุ่มกรรชัย และใน ไอ จี โพลิพัทจัดให้ก็ได้เผยคลิปบางส่วนของรายการ ซึ่งจอยเล่าถึงการเป็นแม่ค้าขายข้าวต้มว่า จอยขายมา สี่ เดือน ทุกวันนี้น้ำร้อนยังลวกมืออยู่เลย อยู่กับแดดกับหม้อ โดยหนุ่มกรรชัยถามว่าหลังคาก็ไม่มี จอยก็ตอบว่าใช่ หนุ่มเลยบอกว่าเดี๋ยวนะ หลังคาไม่มี แล้วคุณขายยังไง จอยได้ตอบว่าก็ขายตอนเย็นไง ห้าโมงเย็น คงไม่มีแดดแล้ว คือปัญหาของจอย ถ้าหน้าฝนมาปุ๊บ จอยขายไม่ได้เลยนะ หนุ่มกรรชัยถามว่าซื้อหลังคาไม่ได้เหรอ จอยบอกว่าไม่ได้ มันแพง ถามว่าเท่าไหร่ไม่รู้ ไม่อยากถามราคา คือตอนนี้อยู่อย่างนี้แหละดีแล้ว ถ้าฝนตกเราไม่ต้องขายโดยหนุ่มบอกว่าวันนี้เราสามคน หนุ่ม ชมพู่ และแอฟ รวมเงินซื้อให้ จอยรีบพูดทันทีว่าบ้า ไม่เอาไม่เอา หนุ่มกรรชัยก็บอกว่าอยากให้ได้ไหม แอฟบอกว่าไม่ได้ให้ฟรี ให้แลกกับข้าวต้ม โดยชมพู่ได้เสริมว่าวันนี้มาเลี้ยงข้าวต้มเราไง โดยจอยได้บอกว่าไม่ได้จะมาเพื่อจะขอตรงนี้ โดยหนุ่มกรรชัยบอกว่าเข้าใจแต่อยากให้และหนุ่มกรรชัยยังย้ำคำเดิมว่าอยากให้ พร้อมทั้งบอกว่าเราทั้งสามคนจะซื้อรถเข็นให้หนึ่งคัน พร้อมหลังคาอย่างดี แค่เอามาแลกกับข้าวต้ม งานนี้ทำเอาจอยยกมือไหว้ขอบคุณด้วยความซึ้งใจ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ